หอพักหรือห้องขัง งงมากค่ะกับเจ้าของหอพฤติกรรมสุดเอาเปรียบเคี่ยวลากดินค่าเช่าห้อง ค่าเฟอร์นิเจอร์ค่าฟงค่าไฟ แล้วเหมือนกับว่าเวลาแบบการบริหารเนี่ยถ้าไม่ได้ดั่งใจนางถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจรู้สึกวิตกกังวลอะไรขึ้นมามีการล็อกห้องนักศึกษากดขี่แบบข่มขู่นู่นนี่นั่นแล้วก็เรียกเก็บค่าบริการต่างๆแบบเกินเบอร์มากอย่างค่าเน็ตปีละหมื่นหรือ 15,000 อะไรประมาณนี้ คนจะย้ายออกก็ไม่ได้นะคะ มันผิดเงื่อนไขว่าที่เขาเขียนไว้อะไรก็ไม่รู้มันเงื่อนไขที่แบบตั้งขึ้นมาเอง ต้องอยู่ครบ4 ปีถ้าอยู่ไม่ครบต้องจ่ายค่านู่นนี่นั่นมีค่าส่วนต่างค่าส่วนกลางเยอะแยะไปหมดค่ะเป็นหอพักที่อยู่ในย่านรังสิตเขาว่ารังสิตมันร้ายกูว่าร้ายจริงงานนี้แล้วดูในคลิปที่แบบตอนที่มีปัญหากับผู้เช่าไม่ให้นักศึกษาออกจากอาณาเขตยึด iPad ยึด เอกสารสำคัญซึ่งเด็กมันต้องใช้คือป้าเป็นมนุษย์ไร้กาจค่ะ ไม่เข้าใจว่าแบบ ทำธุรกิจมาได้ยังไงแต่เห็นว่าข่าวในข่าวบอกว่าผู้เสียหายนะคะที่มาร้องทุกข์กันเนี่ยโดนข่มขู่ คือนางเนี่ยก็จะมีอดีตสามีเป็นนายตำรวจแล้วก็มีญาติเป็นนายตำรวจอะไรประมาณนี้แล้วผู้เสียหายก็เคยไปแจ้งความที่โรงพักในย่านนั้นก็ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรตำรวจบอกว่าเฮ้ยสู้เขาไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาก็แจ้งความกลับนู่นนี่นั่นมีฟ้องกงฟ้องกลับประมาณอย่างนี้ไม่เข้าใจว่าประกอบธุรกิจมาได้ยังไง17 ปีนะคะเอาเปรียบผู้บริโภคแบบมากๆแล้วจะบอกเลยว่าคือตำรวจนะจริงๆอ่ะคุณกินภาษีประชาชนเป็นที่พึ่งประชาชนน่ะคุณต้องแก้ปัญหาประชาชนเพราะฉะนั้นไม่แปลกทุกวันนี้ที่ประชาชนยี้ตำรวจตำรวจที่ดีมีแต่น้อยมากค่ะน้อยมากจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนี้ ประชาชนเวลามีความทุกข์ต้องวิ่งไปหารายการโหนกระแสไปหาพี่หนุ่มกรรชัยไปหาคุณกันจอมพลังไปหาคุณต้นอ้ออะไรแบบนี้ ทุกวันนี้มันยังสะท้อนไม่พอหรอคะว่าการทำงานการดูแลประชาชนมันบกพร่องแค่ไหนแล้วอีธุรกิจนี้นะของอีคุณป้าเนี่ยจะเขาบอกว่าผู้เช่าอีก67ห้องเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขแต่นี่ไม่เชื่ออยากจะบอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นแบบว่า โอกาสเปิดละใครมีความทุกข์ใครเคยโดนเอาเปรียบนะยิ่งพี่หนุ่มบอกว่าเดี๋ยวจะขยี้เรื่องนี้แบบซ้ำๆหนักๆจัดการเลยค่ะแล้วป้าก็เหมือนจะไม่รู้จักพี่หนุ่มเนาะป้ารู้สึกว่าจะมีการโทรมาข่มขู่ทางรายการว่าจะฟ้องรายการจะฟ้องพี่หนุ่มป้าเล่นผิดคนแม่บอกเลยป้าอาจจะแบบตกโซเชียลหรือยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าป้าเล่นผิดคนนะคะแล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้67ห้องที่ยังเหลืออยู่อะ ถ้ามันไม่มีความสุขจริงๆออกค่ะมันเป็นโอกาสแล้วออกแล้วก็มาร้องเรียนมาขอความเป็นธรรมได้เลยว่าการถูกคิดค่าเช่ายังไง ค่าบริการยังไงเคยโดนอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างแล้วไม่ควร นี่ถ้าเป็นนี่นะออกเลยค่ะห้องพักนะมันต้องเป็นที่ที่มีความสุขต้องปลอดภัยแต่นี่อยู่แบบกดดันแล้วเด็กนักศึกษาทั้งนั้นเลยนี่ถ้าเจอกับลูกฉันนะสวยสวยเลยค่ะป้าที่ปากเจ๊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 เนี่ยต้องเจออีนี่ค่ะบอกเลยมันเนี่ยจะเป็นมวยถูกคู่มากเลยแต่โชคดีลูกกูเรียนจบแล้วไง
คุณหมอก็ทำคลิปเกี่ยวกับคุณป้ามหาปลัยค่ะที่เป็นเจ้าของหอพักแถวรังสิตที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวครึกโครมโด่งดังนะคะให้ปิ่นเนี่ยช่วยแกะพฤติกรรมของคุณป้าหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ช่องปิ่นเป็นช่องจิตใต้สำนึกนะคะเวลาแกะพฤติกรรมเนี่ยปิ่นก็มักจะเชื่อมโยงอ้างอิงถึงปมในวัยเด็กว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นได้บ้างทำให้คนเราเนี่ยเติบโตมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะเพราะว่าปิ่นไม่ได้คุยกับคุณป้าโดยตรงแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือทุกคนเนี่ยมันก็มีปมในวัยเด็กค่ะได้ผ่านสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดการสื่อสารกับตัวเองในใจยกตัวอย่างเช่นเหมือนเล่าเป็นนิทานแล้วกันนะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับคุณป้าเลยแต่ว่าก็ยกตัวอย่างที่มันอาจจะเป็นไปได้คือในวัยเด็กสมมุตินะคุณป้าก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละแล้ววันหนึ่งค่ะก็มีกลุ่มผู้ชาย 4-5 คนนะมาแบบตะโกนโบกเวกอยู่หน้าบ้านแล้วก็แบบบอกเปิดประตูเปิดประตูอย่างนี้นะคะพ่อก็วิ่งออกไปพอเปิดประตูพวกนั้นก็กรูเข้ามาในบ้านค่ะแล้วก็ ทุบตีทุบอาจจะมีทุบคุณพ่อนะอาจจะมีแบบทำลายข้าวของนะแล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วก็หยิบของมีค่าบางอย่างไปนะคะซึ่งก็มารู้ทีหลังว่าคนพวกนี้คือเจ้าหนี้นะมีการไปกู้หนี้ยืมสินแล้วไม่ได้ใช้เขาตามกำหนดเวลาหรืออาจจะถูกโกงดอกเบี้ยหรืออาจจะถูกขูดรีดให้มันแบบดอกเบี้ยมันสูงเกินไปก็เป็นไปได้ทีเนี้ย เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเด็กเห็นใช่ไหมพอเด็กเห็นเนี่ยเด็กจะมีการสื่อสารในใจค่ะเช่นครอบครัวของฉันถูกทำร้ายนะคะคนพวกนั้นเป็นคนใจร้ายคนพวกนั้นเอาของจากบ้านเราไปเอาไปหมดเลยนะเขาทำให้พ่อแม่เสียใจฉันเนี่ยทีนี้กลับมาที่ฉันแล้วนะไม่ว่าจะเกิดการสื่อสารอะไรหรือเกิดสถานการณ์อะไรนะคะคนเราจะมีการตีความแปลความหมายกลับมาที่ตัวเองเสมอค่ะเริ่มต้นด้วยคำว่าฉันฉันช่วยพ่อแม่ไม่ได้ฉันไม่มีกำลังมากพอฉันควบคุมบริหารจัดการสถานการณ์ไม่ได้ฉันไม่สามารถจะลงโทษคนพวกนั้นได้ฉันไม่สามารถที่จะไปเอาของคืนมาได้คอยดูนะเวลาที่ฉันโตขึ้นฉันจะต้องเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างได้ฉันต้องจัดการได้ฉันจะไม่ให้ใครเอาของของฉันไปเลยฉัน จะต้องแบบสะสมทุกอย่างนะทั้งอำนาจบารมีทั้งแก้วแหวนเงินทองนะเพื่อที่ฉันเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้อีกมันเกิดการสื่อสารเยอะแยะมากมายขึ้นในใจค่ะนั่นแหละการสื่อสารแบบนั้นแหละทำให้คนเราเนี่ยเติบโตมาแล้วก็มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างเช่น มีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเอาของไปจากสถานที่ของเรา มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการทุกคนนะ เราจะต้องเข้าไปควบคุมแบบนี้ค่ะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเราต้องหามาได้เยอะๆนะ เพื่ออะไรคะ ทั้งหมดเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นการตอบสนองต่อปมในวัยเด็ก ช่องปิ่นก็เป็นช่องจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ปิ่นจะเน้นย้ำคือเราไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ ทุกคนมีที่มานะ และทุกพฤติกรรมของมนุษย์ฟังดีๆนะคะ รูปประโยคนี้คลาสสิกนะคะ ประโยคทองคำทุกพฤติกรรมของมนุษย์เกิดจากความตั้งใจเชิงบวกค่ะ นั่นหมายความว่าคุณป้ามีความตั้งใจเชิงบวก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นความตั้งใจเชิงบวก มันคือคิดดีค่ะ อยากจะให้ทุกอย่างมันดี แต่พฤติกรรมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นปลายทาง เป็นอาการของความคิดความรู้สึกในใจ ซึ่งปิ่นไม่ค่อยได้สนใจนักนะคะ เพราะว่าการไปสนใจพฤติกรรมไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ย้อนกลับมา ถ้าเราให้ความสนใจนะ ให้ความสำคัญกับปมในใจ วิธีการสื่อสารในใจนะคะ เราก็จะได้แก้ปัญหา ถ้าในเคสนี้ได้แก้ปัญหาก็อาจจะเป็นการย้อนไปนะคะ แล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูซิว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง การที่พ่อไปกู้ยืมเงินเนี่ย มันก็เกิดจากการที่พ่อเอามาหาเลี้ยงครอบครัวนะ พ่อก็หวังดีกับคนในครอบครัว การที่เจ้าหนี้มาทวงเงิน เขาก็อาจจะอยากได้เงินเยอะๆ ไปเลี้ยงดูครอบครัวเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะ แต่ว่าเด็กอ่ะ เราที่ยังเป็นเด็กอ่ะ เราตีความไปมากมายเลยนะ แล้วก็มีการตำหนิตัวเองหรือตำหนิพ่อหรือแม่ที่มันทำให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้น พอเราได้ไปเห็นเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราให้อภัยตัวเองได้หรือเปล่า เราเป็นเด็กอ่ะ เราช่วยไม่ได้ มันก็ไม่ได้แปลกพ่อเนี่ยเขาก็พยายามเต็มที่ เขาก็พยายามหาเงินแล้ว แต่เขาก็มีความรู้ความสามารถเท่านั้น แบบนี้ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้น แล้วก็มีการผ่อนคลายทางอารมณ์ มีการเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อก มีการปลดปล่อยความทุกข์ออกไปนะคะ แล้วก็ทำให้ใจเนี่ยมันเริ่มเบาสบาย แล้วก็เข้าสู่ความสงบสุข เมื่อใจเข้าสู่ความสงบสุขนะ ก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมอัตโนมัติค่ะเราไม่ได้ไปจี้ในการเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ได้ไปบังคับ ไม่ได้ไปแบบ ขู่เข็นหรือว่าบีบบังคับตัวเอง แต่มันจะเปลี่ยนอัตโนมัติเมื่อใจเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ตัดสินคุณป้าว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ เพราะทุกคนเนี่ยมีที่มาที่ไปเสมอค่ะ แม้กระทั่งตัวปิ่นเอง ตัวผู้ฟังเองเนี่ย เราทุกคนเนี่ยมีกลยุทธ์ในการเอาตัวรอด บางคนขยันทำงานเยอะนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับ เพื่อที่จะให้พ่อแม่ชมนะคะโตขึ้นมาเนี่ยทุกข์ใจไหมทุกข์ทำไมฉันต้องทำอยู่คนเดียวทำไมฉันจะต้องทำงานแทนเพื่อนร่วมงานแบบนี้ค่ะ หรือบางคนเลือกกลยุทธ์ในการโกหก บางคนเลือกกลยุทธ์ในการผัดวันประกันพรุ่ง คือไม่ทำอะไรเลย เพราะอะไรทำไปแล้วก็เจ็บอยู่เฉยๆดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนพวกนี้ไม่ใช่คนเลวนะ เขาเป็นแค่คนที่มีการสื่อสารมีปมอะไรในวัยเด็ก วิธีการแก้ก็แก้ปมในวัยเด็ก แก้การสื่อสารนะคะ แล้วพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนเองอัตโนมัติค่ะ ทีนี้เราเลิกสนใจคุณป้านะ แล้วเราก็มาดูตัวเราเองว่า แล้วเราล่ะ มีปมอะไร อะไรบ้างที่มันขับเคลื่อนพฤติกรรมเราในปัจจุบัน เราไม่ได้เกิดมาปึ้ง แล้วก็โตขึ้นมาแล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้เลยนะคะ เรามีที่มาเสมอค่ะ